เจริญพรสาธุชนทั้งหลายที่ได้เข้ามาติดตามสดับรับชมและก็รับฟัง ทางด้านของ รายการจาก Facebook นะ The Light of Asia หรือว่าทางด้านของ YouTube นะช่องประทีปแห่งเอเชียก็ดี และก็ทางด้านของ Facebook ในเพจประทีปแห่งเอเชีย และก็ช่องทางอื่นๆนะที่ได้เข้ามาติดตามสดับรับชมรับฟัง รายการเองก็ดีหรือว่านะทางด้านของ คลิปต่างๆนะที่ได้นำมา ลงหรือได้นำมาเล่าสู่กันฟังนะโดยเฉพาะในช่วงนี้ก็ นะเป็นรายการหรือว่าเป็นตอนเรื่องเล่าเมื่อเข้าจีน ในปีพุทธศักราช 2567/68 ที่ใช้ทับ 68 ไปด้วยและก็ 67 ไปด้วยเพราะเอา 2 ครั้ง ในการเดินทางในระหว่างปีพุทธศักราช 2567 ในช่วงของเดือนกรกฎาคมมิถุนาเนี่ย มา ผสมประสานหรือว่ามาเล่า กันด้วย นะเพราะว่าบาง ในครั้งที่ไปครั้งแรกเนี่ยไปในปีพุทธศักราช 2567 ที่จะเอาคลิปมาทำหรือว่าเอา ฝ่ายที่บันทึกไว้นะมาทำก็ไม่มีเวลาจนล่วงเลยมาจนถึงปี พุทธศักราช 2568 นะก็มีโครงการในการเดินทาง นะทัศนศึกษานะใน ดินแดนของที่เป็นต้นกำเนิดรากเหง้านะของชาวไทย ที่เราได้รู้จักใน ตำราประวัติศาสตร์นะที่เขาสืบค้นกันมา ที่ว่าทางด้านของ เผ่าไทยหรือว่าคนไทยของเรา ใน กลุ่มบางชนเผ่าใหญ่ ที่เรียกว่าเป็นคนไทยหรือว่าคนไตรเนี่ยก็ได้อพยพโยกย้ายกันมาตั้งแต่ มณฑลของยูนานนะซึ่งปัจจุบันก็อยู่ในเขตของประเทศจีน และก็พิกัดจุดที่ว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่อพยพมานี่ก็จากทางด้านของ เมืองเชียงรุ้งนะหรือว่าทางด้านของ 12 ปันนาในนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ใกล้เคียงที่สุดเอาละทั้งทางด้านของวัฒนธรรมและก็ภาษา นะแต่ด้วยความเป็นจริงนะหรือว่าสิ่งที่เป็นอยู่ของชนเผ่าไทยของเรานี่ก็ มีหลายชนเผ่านะเรียกว่านะมีทั้งอพยพโยกย้ายมาโดยตรงจากยูนานนะหรือว่าอพยพโยกย้ายมาจากหลวงเวียงจันทร์หลวงพระบาง นะแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้เนี่ยถ้าจะมองตามความเป็นจริงหรือไล่กันไป ก็ ตั้งแต่จุดกำเนิดเกิดของมนุษย์ขึ้นมาเนี่ยนะในจักรวัติสูตรหรืออคัญญสูตรเองก็ตามนี่นะ ก็พระพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้ นะว่าเราก็มาจากเผ่าพันธุ์เดียวกันนั่นแหละหรือว่ามีต้นกำเนิดเกิดมาจากอัจฉรพรหม นะและก็ที่ได้มีการแตกขยายเผ่าพันธุ์กันมานี่ก็ นะด้วยเหตุกิเลสเป็นด้วยกิเลสเป็นเหตุ จึงได้เกิดทางด้านของเผ่าพันธุ์ต่างๆขึ้นมา ถึงแม้ทางด้านของวิทยาศาสตร์นะบางกลุ่มบางส่วนก็ว่าเราวิวัฒนาการมาจากสัตว์บางประเภท วิวัฒนาการมาเรื่อยๆว่าอย่างนั้นนะแต่ในขณะเดียวกันก็ความเป็นไปได้ก็ยังไม่มีหลักฐานยืนยันที่ชัดเจน แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคนเราเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่เคยที่จะเกิดเป็นพี่เป็นน้องกันมาเลย ในวัฏสงสารเนี่ยย่อมจะไม่มีในการเวียนว่ายตายเกิด นะเพราะฉะนั้นแต่ละคนแต่ละเผ่าหรือว่าวัฒนธรรม ที่เราว่าเรามาจากไหนก็ดีเนี่ย ก็คงจะไม่ต้องไปสรุปนะเอาเป็นเอาตายหรือว่า เอาจริงว่าใช่ไม่ใช่แต่ว่าสิ่งที่เป็นไปได้ ก็น่าจะเป็นไปได้อย่างที่ว่านะตามหลักฐานด้านของนักประวัติศาสตร์ ที่เขาได้สืบค้นค้นคว้าเส้นทางการเดินทางอพยพของ คนแต่ละกลุ่มแต่ละเผ่านะนั้นก็อย่างในบางช่วงบางยุคบางสมัยเนี่ยนะแม้แต่ใน ตัวเมืองนะใหญ่ๆในประเทศไทยของเราอย่างเช่นเชียงใหม่เนี่ย นะแต่ก่อนก็เคยเป็นเมืองที่รกร้างมาก่อนเช่นเดียวกันนะบาง ยุคบางสมัยก็ไม่มีคนอยู่บางยุคบางสมัยก็มีคนอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ กว่าที่จะมา เจริญรุ่งเรืองเหมือนกับยุคปัจจุบันนี้ก็มีการอพยพยกย้ายของคนหลายกลุ่มหลายเผ่า นั้นก็เป็นความเป็นมาในเส้นทาง แต่ที่พาพวกเราท่านทั้งหลายไปนี่ก็เรียกว่าไปชมนะไปดูสังคมไปชมประเพณีนะไปดูสิ่งดีๆที่ควรจะเอามา ใช้นะมาปรับใช้นะใน บ้านในเรือนของเราหรือว่ามันก็มีสิ่งที่ดีให้ดูอยู่นั่นแหละและก็มีสิ่งที่จะให้ไปศึกษาให้ไปเรียนรู้เอาอย่างน้อยๆ ก็ได้ไปเห็นนะในสิ่งที่ความเป็นไปในความแตกต่าง ของแต่ละที่แต่ละถิ่นของแต่ละประเทศ อันนั้นก็เมื่อคลิปที่แล้วก็พาเราไปเที่ยวชมวัด ที่เรียกว่าวัดหลวงเมืองรื้อนะหรือว่าวัดหลวงของไทยรื้อนั่นแหละนะเป็นวัดศูนย์กลางเป็นวัดใหญ่นะซึ่งในอดีตก็เคยถูกทำลายไปในช่วงเขาปฏิวัติประเพณีหรือว่าปฏิวัติวัฒนธรรม นะแต่เมื่อได้ ผ่อนปลนนะของการปฏิวัติวัฒนธรรมได้เป็นเขตปกครอง ตนเองแล้วเนี่ยก็ได้มีการรื้อฟื้นวัฒนธรรมเหล่านี้ขึ้นมา ทั้งเป็นการรื้อฟื้นวัฒนธรรมประเพณีในทางด้านของความเชื่อด้านของศาสนาด้านของการเพื่อจะมานะเป็นที่พึ่งทางจิตทางใจนะอีกอย่างหนึ่งก็รื้อฟื้นขึ้นมาเพื่อจะเป็นไปเพื่อการท่องเที่ยวนะก็มี อะไรก็เป็นเป้าหมายนะหลักของการไปฟื้นฟูวัดแห่งนี้ด้วยนะเพราะว่าเป็นการฟื้นฟูโดยบริษัทการท่องเที่ยวของจีนนะโดยตรง นะที่เขาไปฟื้นฟูใช้งบประมาณตั้ง 400 ล้านหยวนนะ400 ล้านหยวนแล้วก็เอา 5 คูณไป จะตีเป็นเงินไทยก็พันกว่าล้านนะ ก็จะพาไปดูว่าพันกว่าล้านเนี่ยเขาสร้างได้งดงามใหญ่โตขนาดไหนและก็นะโดยพื้นฐานวัฒนธรรมความเชื่อที่ว่าเราว่าในสี่เชียงเนี่ยนะซึ่งก่อนก็อยู่ใน เรียกว่าอาณาจักรล้านช้างเนี่ย นะก็จะมีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกันนะทางด้านของไทยหรือเองก็ดีเนี่ยก็ใช้ภาษาทางด้านของ คล้ายๆเดียวกับภาคเหนือทางด้านของเชียงรายเชียงใหม่ นะหรือว่าคน เผ่าไทยนั่นแหละนะหรือว่าเผ่าไทยหรือว่าไทยใหญ่ ในพม่านะนั่นก็จะใช้ภาษาที่ใกล้เคียงกัน นะค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกัน อันนั้นในคลิปที่แล้วก็พาเราไปชมวัดเนี้ยนะยังขึ้นไปไม่ถึงนะทางด้านของวิหารนะและก็ในรูปลักษณะ นะหรือว่าโครงสร้างสถาปัตย์ที่เขาออกแบบในการสร้าง ก็ยังใช้คติทางด้านของคนจีนที่สร้างวัดนะที่สร้าง บนภูเขาและก็มีลักษณะของการสร้างของการวางผังของเสนาสนะเนี่ยยังเป็นคติทางด้านของทางฝั่งจีนอยู่ งั้นก็พระไทยจะพาไปเที่ยวเมืองจีน <laughs> เราก็ไปติดตามสำหรับรับชมนะในคลิปต่อไปหรือว่า EP ต่อไปเนี่ยนะที่จะคลิปที่แล้วพาเราเดินขึ้นแล้วนะคลิปนี้น่าจะไปถึงวิหารไปดูคติทางด้านซึ่งใน มณฑลยูนานและก็ใน12ปันนานี้น่าจะเป็นเพียงเมืองเดียวที่มีวัดที่เป็นฝ่ายของมหายานนะเพราะว่าแต่ก่อนก็อยู่ในเขตการปกครองของนะพม่านะในโซนส่วนนี้ ก็เลยมีคติทางด้าน ของการปกครองหรือว่าวัฒนธรรมนะที่เป็นพุทธแบบเถรวาทนะของเราหลงเหลืออยู่ และก็ในปัจจุบันก็หลายวัดนะก็มีพระอยู่ทั้งในเขตตัวเมืองเชียงรุ้งหรือว่าในเขตตัวเมืองของ12ปันนาเองก็ดีและก็ในรอบนะต่าง อำเภอตำบลนะก็มีอยู่หลายวัดหลายวาและก็มีหลายๆประเพณีที่เขาฟื้นฟูกันขึ้นมานะบางประเพณีก็เป็นต้นกำเนิดประเพณีที่สำคัญในประเทศไทยของเรา อย่างเช่นประเพณีสงกรานต์อย่างเนี้ยนี่แหละก็คือการไปดูสังคม นะอะไรก็ไปชมประเพณีไปดูสิ่งดีๆว่าบ้านเขามีดีอะไร นะที่จะมาใช้ในบ้านเราได้หรือว่าแนวความคิดของเขาเป็นอย่างไรนะประเทศของเขาจึงมีความเจริญก้าวหน้านะทางด้านโดยเฉพาะด้านของเทคโนโลยีด้านของอะไรต่างๆซึ่งแต่ก่อนเราก็นะชื่นชมทางด้านของญี่ปุ่นอเมริกาแต่ว่าปัจจุบันเนี่ย อุตสาหกรรมยานยนต์นะหรือว่ารถยนต์เนี่ย ก็ ต้องยกให้จีนเขาโดยเฉพาะเรื่องของรถไฟฟ้า และก็ทางด้านของเทคโนโลยีด้านการสื่อสารด้านของโทรศัพท์ด้านของ อิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆรวมไปถึงด้านของแฟชั่น เรื่องเหล่านี้เนี่ยมันมาเกี่ยวอะไรกับพระล่ะ คำว่าสังคมเนี่ยนะพูดอยู่ตลอดและก็พูดอยู่เสมอว่าสังนี่แปลว่าพร้อมคมะเนี่ยว่าไป นะคำว่าสังคมก็คือไปพร้อมกันไปด้วยกัน นะเพราะฉะนั้นทางด้านของสังคมเศรษฐกิจการเมืองเนี่ยมันไม่ทิ้งห่างไปจากธรรมหรอกมันก็อยู่ในองค์ประกอบของธรรมะนี่แหละและมันก็สรุปลงในธรรมะนี่ได้ทั้งหมดนั่นแหละถ้าเราจะนะเอาไปเชื่อมโยงกับธรรมะในหลักธรรมด้านของ ธรรมที่จะดำเนินชีวิตก็ตามหรือแม้ในขั้นของปรมัตถธรรมเองก็ตามนี่นะหรือว่าบัญญัติต่างๆก็ตามเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปเชื่อมโยงกันได้เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนที่จะนำไปสู่การให้เกิดสติเกิดปัญญาจากการชมและก็การดูและก็การฟัง เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะก็จะพาเรานะไปต่อใน EP นี้ในคลิปนี้เพื่อจะขึ้นไปดูทางด้านของศิลปกรรมและก็ทางด้านของพระวิหารชมวัดวาอารามของวัดหลวงเมืองลื้อกันนี่ก็เป็น วิหารใหญ่ โดยการ เริ่มทุนสร้างของบริษัทการท่องเที่ยวของจีน ที่มาฟื้นฟูวัฒนธรรมแล้วก็ฟื้นฟูมรดกทางพระพุทธศาสนา เรียกว่ารวมทั้งวัดเนี่ย ก็สร้างไป ทั้งหมด สี่ หยวนหนึ่งก็ตีทิ้งไปก็ ประมาณ 5,000 5 บาทขอไป1หยวนต่อ5 บาท เราก็ไปคูณเอาเองก็แล้วกัน ว่า4 ล้านหยวนเนี่ย เป็นเงิน กี่ร้อยล้านบาทกี่ร้อยล้าน400 ล้านนะ400 ล้านหยวน อันนี้ก็ คติทาง พระพุทธศาสนา ของ ที่12 บรรณาเนี่ย ก็จะเป็นคติเดียวกันกับไทยนะหรือว่ากับทางเหนือ ของเรานั่นเอง นี่ก็มีพระพุทธรูปใหญ่ ประจำวิหาร วัฒนธรรมการก่อสร้างหรือว่า ลวดลายรูปลักษณ์ก็ไม่ได้ ต่างอะไรกับบ้านเรา แต่มาดูว่าเขาฟื้นฟูขึ้นมาได้อย่างไร รอบใน พระอุโบสถนี่ก็จะเป็น พุทธประวัติ ประวัติทางด้านของพุทธศาสนา เหมือนคติเดียวกันกับทางด้านของ ประเทศไทยของเรา ก็จะมีเพิ่ม เพิ่มเติมเสริม เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ เทวดา ผู้รักษา ประตูเมือง หรือว่าอันนี้ก็คือพญามาร เราก็จะไม่ค่อยเห็นภาพ ทางด้านของ ที่ประเทศไทยของเราเนี่ยได้ เห็นว่ามีภาพทางด้านของ พญามาร ได้มาห้ามเนี่ย ขณะที่ทรงม้า คันตกะเอาไปกับนายชนะ ก็จะมี พญามารส่งมาขวางเอาไว้ แล้วก็บอกจะไปทำไม พระราหุลกำลังประสูติแล้วก็ อีก7 วันก็จะได้ขึ้นครองราชย์อยู่แล้วนะก็จะได้ครองราชสมบัติอยู่แล้ว แต่พระองค์ก็พระโพธิสัตว์ ก็ไม่ทรง ถูกมารนั้น หยุดเอาไว้ได้ มารไม่ได้หลอกนะความเป็นจริงก็คือหลังจากนั้น7 วัน พระพุทธเจ้าก็จะได้ ขึ้นของราชหรือว่าโพธิสัตว์เนี่ยก็จะได้ขึ้นของราชจริงๆ อันนี้ก็ มารก็ทรงขัดขวางไม่ได้ก็เลยได้ขี่น้ำไปถึงขี่ม้าคันธกะไปถึงแม่น้ำอโนมา แล้วก็ได้ใช้ พระขันตัดพระเมาลีก็คือผม นั่นเองนี่ก็คือพุทธประวัติ จนไปถึงนู้นแหละนางพญามาร ที่ ได้มารังควานพระพุทธเจ้าเองก็ดี ก็จะมีทั้งหมดและก็ค่อนข้างจะมีรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะกว่า ภาพพุทธประวัติในโบสถ์ในวิหารบ้านเรา จนไปถึงโบสถ์พุทธมารดาอยู่ทางฝั่งนู้นอะไร นี่ก็เป็นภาพพุทธประวัติหรือว่า ในพระวิหารใหญ่ นะของวัดหลวงไทยรื้อ เป็นวัดชาวไทยรื้อของเราในอดีต อันนี้ก็เป็นด้านหน้าพระวิหาร มองเข้าไปก็จะเห็นพระใหญ่ งดงามเลยทีเดียว เจ้าวิหารก็งดงาม ได้ศิลปะทางด้านของฝั่งล้านนาเรามา จริงๆแล้วนี่ก็ จะว่าได้ทางฝั่งล้านนาหรือว่าฝั่งล้านนาได้ทางฝั่ง12 ปันนาก็ยังไม่รู้ ลวดลายทางด้านของ หน้าบัน พระวิหารนี่ก็ดีหรือว่าช่องหน้าต่าง อันนี้ก็ เป็น ลวดลายที่วิจิตรงามตาละเอียดอ่อนพอสมควร อาจจะแตกต่างกับงานทางด้านของพม่า ถ้าลวดลายทางด้านพม่านี่ก็ลวดลายสวยงามแต่ว่าก็จะมีความหยาบเนี่ยจะแตกต่างกับทางด้านของหลวงพ่อบางหรือว่า ทางด้านของ12 ปันนา ไฮไลท์เนี่ยที่มาของการผูกผ้าแดง ว่าเอ๊ะทำไมเราไปเห็นแต่ที่ประเทศไทยของเราไม่ว่าจะเป็นการขึ้นที่ ที่รอยพุทธบาทเขาชีจันเองก็ดี นะหรือว่าทางด้านของ เขาคิชกูฏนะก็ดีหรือว่าที่ภูมโนลม นะทางด้านของนครพนมก็ดี ไทยโนนก็น่าจะได้คตินะหรือว่า พระเองก็ดีคนไทยเองก็ตามก็น่าจะมาเห็นที่12ปันนาหรือว่าที่จีนเขานี่แหละ แต่ว่าในสิ่งที่เขาเขียนเอาไว้นะเห็นคำแก้วผู้ที่พานำเป็นไกด์ในครั้งนี้บอกว่าเอาเนี่ยเป็นเขาเขียนขอความโชคดีนะก็คือความปรารถนาให้ปราศจากโรคปราศจากภัยให้มีความโชคดีนั่นแหละ อู้นนะ ทางขึ้นนี้ก็ โอ้ ขึ้นไปถึงยอดเขาแล้วก็พระองค์ใหญ่ จะอยู่บนยอดเขานู่นเลยคุณโยน นั่นคือจุดสูงสุดแหละ นั่นคือจุดสูงสุด นี่ก็มองถ้ามองจากที่นี่ ด้วยสายตานี่ก็พอจะเห็น แต่ว่าด้วยกล้องเนี่ย ก็คงไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเอาเดี๋ยวจะ พยายาม จะพยายาม เดินขึ้นไป พยายามเดินขึ้นไปให้ถึงก็แล้วกัน นี่ ทางขึ้นหรือว่า ทางเดิน ขึ้นไปสู่พระใหญ่จุดสูงสุด ของวัด นี่ก็เป็นทางขึ้นหรือว่าทางเดิน จากจุดวิหารแล้วก็ขึ้นไปถึงจุดสูงสุด นี่คือสถาปัตย์ ที่เขาออกแบบมา ก็ไม่ต้องสงสัยว่า เอ๊ะทำไมคนจึงสนใจได้ก็มาเที่ยวมาชมกันมากหรือว่ากันเยอะ แล้วโดยเฉพาะคนในประเทศเขาก็ให้ความสำคัญ เยอะเลยทีเดียว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนท้องถิ่นหรือว่าคนจีนนี่แหละจะเป็นส่วนใหญ่อาจจะไม่ใช่คนท้องถิ่น อาจจะมาจากเมืองอื่น มาเที่ยวมาชมมากราบพระ อยู่ที่นี่ นั่นก็บ่งบอกถึงว่าความเป็นชาวพุทธที่ ผสมผสานอยู่ระหว่าง หินยานกับมหายาน แล้วก็ที่เรียกว่าเถรวาท กับมหายานนั่นแหละแล้วก็ ลัทธิเต๋าก็มีความผสมผสานกันอยู่ ในประเทศเดียว ใน ดินแดนจีนแผ่นดินใหญ่นี่แหละ นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้น ของการเดิน ด้านหลังนั่นก็จะเป็นวิหารที่ผ่านมาเมื่อกี้ นะ มานี้ก็จะมองเห็น ทั้งยอดของวิหาร โอ้ยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเห็น ทางด้านของความสูง นู่นองค์พระอยู่ไกลๆส่วน บันไดนี่ก็เป็น พระ ไม่ใช่ปูน ไม่ใช่ปูนหล่อนะคุณโยม เป็นหินแกรนิต หินแกรนิตแกะสลัก หรือว่าแกะหินเป็นองค์พระ เรียงราย แล้วก็ให้ใส่อังสะด้วย มองมาไกลๆตอนแรกก็นึกว่าพระยืนเรียงรายกันอยู่ <laughs> มาไกลๆจึงรู้ว่าอ้าวไม่ใช่พระจริงเนี่ย เป็นปูนเป็น พระแกะ หินแกะเนี่ย เอา จะเดินขึ้นถึงหรือไม่ถึงกันทีเนี้ย ก็มาลุ้นกัน ลุ้นในการเดินขึ้น ซึ่งพอทางด้านของจีนได้ ผ่อนปลนทางด้านวัฒนธรรม ทางด้านของบริษัทการท่องเที่ยว ของจีน ร่วมกับชาวพุทธนี่แหละ ก็ได้ เล็งเห็น ส่วนหนึ่งก็เพื่อที่จะ เป็นดึงดูดเรื่องของการท่องเที่ยว ส่วนหนึ่งนั่นก็ เป็นทางด้านของการอาศัยบริษัทท่องเที่ยวเราเนี้ย หรือว่านายทุน มาช่วยฟื้นฟูวัด ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง เห็นว่า เพื่อที่จะใช้หนี้บริษัท ที่เขามาสร้างนะ ก็เลยมีความจำเป็นจะต้องเก็บค่า เข้าชม แต่ว่าถ้าเป็นพระ ไม่ว่าจะเป็น พระมาจากไหนจากประเทศใด ก็ตาม ขอให้ถือหนังสือสุทธิมาด้วย หนังสือสุทธินี่ก็ใช้ได้ถึงเมืองจีนนะ ไม่เฉพาะพาสปอร์ต ถือหนังสือสุทธิมาด้วย ก็ สามารถที่จะเข้าที่นี่ได้ฟรี เข้าชมฟรีได้สำหรับพระ โอ้ ถามว่าสูงกว่าดอยสุเทพไหม ก็เรียกว่าใกล้เคียงกัน สำหรับบันไดการเดินขึ้นนี่ก็ น่าจะใกล้เคียงกับดอยสุเทพ แต่ก็ยังเป็น น้องๆเขาคิชกูฏที่อินเดียอยู่ และก็ยังเป็นน้อง ทางด้านของภูเขากูป้า ที่บรรจุ สรีระของ ท่านมหากัสสปะเถระไว้อยู่ แต่ถ้ามองด้วยตานี่ก็ สำหรับ คนที่ ไม่เคย เดินหรือขึ้นที่สูงหน่อยก็คงจะวันๆหน่อย แต่ผู้ที่ขึ้นมานี่ก็ อายุนี่ก็ เรียกว่า เหลือน้อยกว่าอาตมา คำว่าเหลือน้อยกว่าอาตมานี่ก็คืออายุเยอะกันทั้งนั้นนั่นแหละ ดูบาง ท่านบางยายนี่ก็ น่าจะ ไม่ต่ำกว่า70อัพ60อัพเนี่ย ถือว่าทั่วไป อีกไม่กี่ก้าวแล้ว อีกไม่กี่ขั้น ก็จะ ขึ้นถึง ในที่สุดก็ถึงจนได้ แต่ก็ยังไม่ใช่ โอ้ ห้องพระองค์ใหญ่มากคุณผู้ชม แล้วก็มีรวง ผึ้ง ไปอยู่อาศัย โอ้พุทธเมตตาของ พระพุทธองค์เลยเนี่ย แต่นี้ก็ยังไม่ใช่จุดสูงสุด ก็ยังมีจุดสูงสุดอยู่นู่น เราเห็นปลายยอดเจดีย์ อยู่นู่นแหละคือจุดสูงสุดจริงๆ เอาไหนๆก็มาแล้วก็ไปให้มันสุด โบราณเลยว่าเฮ็ดให้สุดขุดให้ถึงเพิ่นว่า นี่ก็เป็นทางด้านของ คณะทัวร์ วันนี้ก็เยอะ เพราะว่าเขาหนีหนาวมาจากทางเหนือ ถึงจะไม่ใช่ทางเหนือแค่ขึ้นไปแค่คุนหมิงลี่เจียงนี่ก็เห็นว่าหิมะตกแล้ว นะ
在哪里拍的？
สำหรับคลิปนี้ก็พาท่านทั้งหลาย ได้มาถึงจุดนะที่เรียกว่าเกือบจะสูงสุดแล้ว นะมาถึงจุดพระใหญ่ของวัดหลวงไทลื้อนะซึ่งก็นะเป็นวัดนะในอดีตที่มีความ ใหญ่โตและก็มีประวัติความเป็นมานะในสมัยก่อน การปฏิวัติวัฒนธรรมของจีนนะหรือว่าก่อนเข้าการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองนะวัดแห่งนี้ก็มีพระอยู่อาศัยเป็นจำนวนมากนะและก็เป็นวัดแห่งหนึ่งที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และก็ได้มีการฟื้นฟูกันขึ้นมาอย่างที่เราให้ฟังตั้งแต่ EP แรกนะมาจนถึง EP นี้ นะก็พาท่านทั้งหลายนะมาชมวิหาร และก็ขึ้นมากราบพระองค์ใหญ่ จุดสูงสุดจริงๆก็คืออยู่ที่ทางด้านของ นะพระเจดีย์นะหรือว่าพระเจดีย์แปดเหลี่ยม นะหรือว่าทางด้านของนะการสร้างนะที่มีคติ นะที่เอาเจดีย์ไว้ข้างบนก็คือหมายถึงจุด นะสูงสุดและก็เป็นเปรียบเสมือนพระนิพพาน และก็เป็นเจดีย์แปดเหลี่ยมเจดีย์แปดเหลี่ยมนั้นก็หมายถึงอริยมรรคมีองค์8นะก็คือเป็นเส้นทางแห่งการเข้าสู่พระนิพพานนั่นเอง นะก็แสดงว่ามีการสร้างแบบนะอิงทางด้านของนะพุทธประวัติด้วยนะและก็การสร้างที่มีการออกแบบนะด้านสถาปัตย์และก็นะทางด้านของคตินะทางด้านของพระพุทธศาสนาไปไว้ในตัวนั้นเดี๋ยว EP ต่อไป นะหรือว่าคลิปต่อไปเราก็คงจะยังอยู่ใน 12 ปันนานะโดยเฉพาะทางด้านของการที่จะได้พาไปชม นะทางด้านของตลาดนะตลาดเก้าจอมเองก็ดีนะหรือว่าทางด้านของ วัดนะขึ้นไปสู่จุดสูงสุดนะซึ่งมีทางด้านของสกายวอล์กนะหรือว่าสะพานแก้วนะจุดชมวิวจุดชมเมืองด้วย เอาละค่อยมาติดตามใน EP ต่อไปสำหรับ EP นี้ก็คงจะยุติจบลงคงไว้ที่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ติดตามทุกท่านทุกคน